ถ่ายรูปหน่อยเนี่ยนะ ได้เลยพี่ได้เลยครับคืออะไรก็แล้วแต่ที่หนูเป็นกำลังใจให้กับพี่ได้สักนิดนึง
อืม อ่า ครับ
หนูยอม
กองทัพอากาศเนี่ยเสียหายเยอะนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้เขาสรุปตัวเลขความเสียหายเพื่อของงบประมาณฟื้นฟูเนี่ยคุณเอกราชโกติ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยหมื่นสองพันกว่าล้าน
ค่ะ
ฮะ
เฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยเสียหายหนึ่งหมื่นห้าร้อยกว่าล้าน
ใช่
กองทัพบกอีกพันกว่าล้าน
ค่ะ แล้วก็กองทัพเรือ สามร้อย กว่าล้านนะคะ
อันนี้ไม่นับที่เมื่อวานนี้มีการแจกจ่ายงบให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อเอาไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
หมื่นสองพันกว่าล้านพวกถนนสะพานอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ อ้าวว่ากันต่อเลยครับไปดูเรื่องประชันสวยอะไร
ประชันสวยนะฮะเดี๋ยวนี้หนูเพิ่งรู้ว่าพอเวลาเรามีอินสตาแกรมเนี่ยเราสามารถรู้ข่าวข่าวหนูรู้ก่อนนะหนูรู้ก่อนที่หนูจะมาอ่านนะ
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยก็สามสาวนะครับนางเอกสามวิกนะครับมามาประชันความงามกันนะครับก็มีเอ่อของวิกสามของเราก็คือน้องหยาดทิพย์นะครับน้องมากกี้นะครับไปประทับสวยกับน้องมีนนะครับน้องวิว
อืม อื
นะครับ
ม
ลงนิตยสารฟินาเล่ นะครับแต่งตัวเป็นเป็นไงเป็นเจ้าสาว
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
จริงๆแล้วเป็นเจ้าสาว
อ๋อเป็นเจ้าสาว
แต่ว่าเขาอายุยังน้อยๆกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีแฟนเขาบอกว่าก็ขอเป็นเจ้าหญิงก่อนแล้วกันเพราะว่ายังหาคู่ไม่ได้
อ่า
โอ
แนวน่ารักส้ดใส
อ่าเป็นเจ้าหญิงไป
นะ
ฟัง
ก่อน
ค่ะ
สักนิดมาสักนิด
สามคนเนี่ยมาลองชุดเพื่อที่จะไปงานของพี่หยาดจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ่า
หาแฟนให้พี่ก่อนดีไหม
นั่นแหละค่ะปัญหาใหญ่
แผนไว้อะผู้หญิง้อะ
โอ ก็คิดไว้ก่อนแต่งไม่ได้แต่งอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่งั้นก็ซื้อใส่อยู่บ้าน
เอา
คือเราสี่คนมีชุดพร้อมนะขาดอยู่อย่างเดียว
ค่ะเจ้าบ่าว
นี่ฮะขาเจ้าบ่าวก็ดีแล้วยังเด็กอยู่
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักไหมน่ารักไหม
สนใจคนที่แบบว่าตลกร่างท้วม
เออ
อ่ะเอาดิบอกเขาบอกเขาดูอยู่อ่ะ
มัดผมจุกทุกวัน
ทั้งสี่คนอยู่เขาดูอยู่
อะไรสักนิดนึง
เออ
คือเวลาไม่มีแต่ที่มีให้คือจริงใจเสมอ
นะ
ทำหน้างง
นะ
เวลาทำเสียงเสียงไง แล้วหมางงไง
เหมือนเมื่อเช้าเลย
อ้าว ทั้งสี่คนน่าสนใจเลี้ยงง่ายนะท่านผู้ชม
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
กินง่ายนอนง่าย
กินข้าวกับน้ำพริกบนหลังคาก็กินมา
กินข้าววันละวันวันละแค่จานเดียว
เออ
อ่า ที่เหลือ
จานดาวเทียม
ท่านผู้ชมฮะ
อ่า
มีข้อมูลปิดท้ายเข้ามาเนี่ยนะครับว่า Standard and Poor's นะฮะ
อืม
บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งชื่อดังของโลก
ครับ
ประกาศยืนยันอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในสกุลเงินต่างประเทศที่อันดับเดิมคือไม่ลดลงนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทางด้านนั้นด้วย
นี่เอส แอนด์ พี เนี่ยนะครับทุกผู้ชมก็คือความน่าเชื่อถือ มีเสถียรภาพต่อไป แม้จะเกิดน้ำท่วม อันนี้ก็จะสอดคล้องกับหลายฝ่ายนะครับท่านผู้ชมฮะที่ไม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไป เอส แอนด์ พี เขามองว่าภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดผลเสียหายกับนิคมอุตสาหกรรมกับพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพแต่ผลอีกทางหนึ่ง
ครับ
มันจะยิ่งทำให้รัฐบาลเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนในสาธารณูปโภคที่จำเป็นยิ่งขึ้น
อืม
และยังจะปล่อยการสนับสนุนทางการเงินเพื่อทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน เอส แอนด์ พี เขาก็เตือนน้องไบรท์เรื่องของมาตรการป้องกันในอนาคต
ใช่เขาบอกว่าถ้าหากว่ามาตรการป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลไทยในอนาคตอย่างไร้ประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะมาลงทุนในประเทศไทย
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนจะกระทบกับคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของเราด้วยนะคะ
ครับผม
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีตรงไปตรงมา
ถ้าเราอยากจะให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรา เราต้องแสดงศักยภาพในตัวเราให้เขาเห็นก่อน
อืม
อันนี้คือ เอส แอนด์ พีก็รู้ใช่ไหม
นี่ไง
เอส แอนด์ พี คืออะไร
ก็ที่ขายขนมด้วย
ไม่ใช่ Standard and Poor
บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้ง
อ๋อ
เนี่ยกะแล้วนึกว่าจะต้องขายขนมเอาละท่านผู้ชมฮะ